สวัสดีเจ้า ฝนจะมาอธิบายเรื่องป้อจายสักหน่อยนะเจ้า ก่อนมีคนถามฝนว่า เปื้อนฝูงหรือว่าญาติปี้น้องเนาะ ถามว่าเป๋นหยังคือเอาแฟนอายุนัก เป๋นหยังบ่เอารุ่นเดียวกั๋น ฝนอยากจะบอกว่า บางคนก็กึ๊ดว่าฝนเป๋นคนเลือกจื้อเสียง เงินทองเหรอ นี่กึ๊ดผิดแล้วเจ้า เพราะปี้บ่าวแล้วก็ป้อเคยสอนว่า เลือกคนเลือกตี้จิตใจ๋ อย่าไปเลือกตี้เงินเลือกทอง ถามว่าเงินทองมีค่าสำหรับฝนบ่ มันก็มีค่ากับกู้คนนะเจ้า เพราะว่าเงินนี่ซื้อได้กู้อย่าง แต่มีอย่างนึ่งตี้ซื้อบ่ได้คือใจ๋ฝนนะเจ้า คนเฮาเนี่ยเกิดมาน่ะ กู้คนจะต้องว่าเงินมีค่า ถามว่าอยากได้เงินไหม ก็อยากได้ แต่ได้มาซื้อของ บ่ใจ้ได้มาซื้อใจ๋นะเจ้า ใจ๋คนมันซื้อบ่ได้ ชีวิตคนก็ซื้อบ่ได้เจ้า สำหรับฝนมีคนถามหนู ฝนอยากตอบคำถามว่าเป๋นหยังฝนจึงเลือกเหรอ เลือกคนตี้อายุนักกับอายุน้อย ความว่าความฮักมันอยู่ตี้ว่าต้องอายุน้อยอายุนักมันบ่สำคัญนะเจ้า มันเลือกตี้จิตใจ๋ว่าป้อจายคนนั้นน่ะน้อยนักบ่เกี่ยวนะเจ้า ฝนบ่ได้เลือกตี้หน้าต๋า แล้วก็บ่ได้เลือกตี้เงินทองนะเจ้า ฝนเลือกความฮักตี้เขาฮักด้วยใจ๋ และเขาให้ความอุ่นเฮา แล้วก็เข้าใจ๋ชีวิตคู่ แล้วก็เข้าใจ๋ในความฮัก รุ่นเดียวกั๋นว่า ถามว่าอยากได้คนหล่อคนรวยบ่ กู้คน แม่ญิงกู้คนต้องอยากได้นะ แต่ฝนบ่เอาเจ้า เพราะว่าบ่เอาเพราะหยัง เพราะว่าเขามีแล้ว เอามาแล้ว เผื่อวันนึ่งผิดกั๋นเนาะ ผิดกั๋นแล้วว่าของตั๋วของเปิ้นเจ้า กำนี้ฝนบ่อยากได้ยินนะเจ้า เพราะฝนเคยได้ยินมาเจ้า บ่อยากได้ยินเนาะ เปื้อนฝูงก็เคยผิดกับแฟนเขาว่ากั๋นจะอั้นเนาะ แต่ฝนก็เลยตัดสินใจ๋เลือกคนตี้บ่มีหยังเนี่ย ปี้สายัณห์เป๋นคนตี้บ่หล่อบ่รวย เพราะจะอี้แหละฝนจึงเอา ถ้าปี้สายัณห์รวยนะ ฝนก็บ่เอาเจ้า เพราะว่าก๋านคนตี้รวยแล้วเอามาอยู่ตวยกั๋น ผิดกั๋นแล้วจะว่าน่ะ ของตั๋วของเปิ้นเจ้าน่ะ นี่คือฝนบ่ชอบ ก็เลยฮู้ว่าปี้สายัณห์บ่มีหยัง ก็เลยเอา เอาแล้ววันนึ่งเฮาทำมาหากิ๋นตวยกั๋นเนาะ สร้างบ้าน ซื้อรถ อยากได้หยังเฮาซื้อตวยกั๋น สร้างตวยกั๋นมา มาผิดกั๋นมา เฮาจะกึ๊ดว่าแต่ก่อนเฮาทุกข์ เฮายังอยู่ตวยกั๋นได้ เฮาผิดกั๋นเรื่องเต้าอี้น่ะ มันต้องสะท้อนใจ๋เฮาแล้วว่าอย่าเยียะ เพราะว่าเฮาสร้างชีวิตคู่ตวยกั๋นมาแล้ว เสียเวลามาแล้ว แล้วก็คนเฮากว่าจะปะกั๋นน่ะ ถ้าบ่มีบุญมีวาสนาก็บ่ได้ปะคนดีนะเจ้า แต่คนเฮาเกิดมาอาจจะรวย อาจจะปะคนบ่ดีก็มี แต่คนอาจจะเกิดมาทุกข์ปะคนดีก็มี แต่สำหรับฝนนี่ ฝนว่า เคยผิดพลาดชีวิตคู่เนาะ ก็คืออันนั้นมันก็ธรรมดา กู้คนจะต้องมีผิดพลาดชีวิตคู่ บ่มีใผอยากให้ผิดพลาดเนาะ แต่ผิดพลาดไปแล้วก็คือ เฮาอย่าให้ผิดพลาดซ้ำอีก ต้องแก้ไขในตั๋วเฮาก่อน แล้วก็ก่อนจะเอาก็ต้องปรึกษา ต้องฮู้จักใจ๋เนี่ย อยู่ด้วยกั๋นแล้ว เฮาจะได้เข้าใจ๋ แล้วก็ต้องแบบ เออ ตั๋วบ่มักตั๋วนี้ เปิ้นบ่มักตั๋วนี้ คือบ่ยาก เตือนใจ๋เฮาว่าเฮาเคยผิดแล้วอย่าผิดซ้ำ ก๋านผิดซ้ำเฮาต้องฮู้พ่องเด้ว่าตั๋วเฮาผิดบ่ ถ้าตั๋วเฮาทำดี เยียะดีแล้ว ถ้าเขาไป ฝนบ่เสียใจ๋นะเจ้า เพราะว่าเฮาเยียะดีแล้ว แต่ตราบใดตี้ว่าเฮาบ่ตันได้เยียะดีน่ะ ละกั๋นเนี่ย จะเอาคืนบ่ได้ มันเสียเวลาแล้วก็เสียใจ๋ทีหลังอะเจ้า เอาคืนบ่ได้สักอย่าง บ่ว่าแต่เงินแต่ทอง ชีวิตคู่เหมือนกั๋นนะเจ้า ฝนผิดพลาดชีวิตคู่มาเตื้อนึ่งเนาะ ก็บ่อยากให้ผิดพลาดอีก เตื้อนี้ถือว่า ใผว่าว่าเปิ้นเป๋นคนอายุนัก ฝนบ่สนนะเจ้า ฝนจะขอเลือกอายุนักกว่า ลองผ่อชีวิตคู่อาจจะดีขึ้น เพราะว่าผ่านมาฝนเคยเลือกชีวิตคู่รุ่นเดียวกั๋นเนาะ ก็บ่มีหยังดีขึ้น มีแต่ผิดกั๋น แล้วก็เขามีกู้อย่างเนาะ ก็จะอ้างเนาะ เพราะฝนเป๋นคนตี้บ่งาม แล้วก็บ่รวย ฝนจะเลือกคนตี้บ่มีหยัง ลองผ่อ เลือกคนตี้อายุนัก อาจจะดีกว่าตี้รุ่นเดียวกั๋น เขาผ่านมาหลายอย่าง ก๋านอู้กำจ๋ามันก็จะบ่เหมือนรุ่นเดียวกั๋นนะเจ้า เพราะว่าคนเฮาบ่เหมือนกั๋นเนาะ บางคนอายุน้อยก็อู้ดีเป๋นผู้ใหญ่ก็มี แต่บางคนอายุนักอู้เป๋นเหมือนเด็กน้อยก็มี แต่อันนี้ก็มันทั่วไปเนาะ แต่สำหรับฝนเนี่ย ถือว่าปี้สายัณห์เป๋นคนตี้ดีสำหรับฝนนะเจ้า ใผจะว่าจาใดก็จ้าง มีเปื้อนฝูงถามอยู่ ก็ว่าเป๋นหยังจึงเลือก เพราะปี้เขาเป๋นคนดี แล้วก็เป๋นคนมีน้ำใจ๋ คนตี้มีหยังจะอู้ตรงๆ บ่อ้อม เพราะผู้จายบางคนเนี่ยเขาจะบ่กล้าอู้ความจริงนะเจ้า ว่าเขาเคยมีเป๋นครอบครัวมาเนาะ บางคนก็จะบ่กล้าอู้ แต่ปี้สายัณห์จะอธิบายหมดเลย อู้หื้อฟังเลย ชีวิตเขาเป๋นจาอี้ แล้วก็เคยมีครอบครัวเป๋นจาใด เขาเล่าหื้อฟัง คือเฮาเล่าหื้อกั๋นฟังเนี่ยเป๋นสิ่งตี้ดี เฮาฮับกั๋นแล้ว เขาว่ามันจึงอู้กั๋นฟังแล้วเฮาฮับได้อะ แล้วก็อยู่ตวยกั๋นบ่ผิดกั๋นนะเจ้า ดีกว่าตี้ว่ามาเปิดเผยทีหลัง ต๋อนตี้เฮาบ่ตันได้อยู่ เปิดเผยตี้ว่าเฮาอยู่ตวยกั๋นแล้วมันจะผิดกั๋น เฮาอู้กั๋นหมดกู้อย่าง เปิดเผยกั๋นหมดแล้ว แล้วอยู่ตวยกั๋นมันจะบ่ผิดกั๋น เพราะเฮาจะได้แก้ไขชีวิต เฮาต้องแก้ไขด้วยตั๋วเฮาก่อนนะเจ้า ก่อนจะแก้ไขชีวิตคนอื่นเนาะ ฝนนี่เจื้ออยู่ว่าฟ้าลิขิต คนอยู่คนละตี้ยังปะกั๋น ก็เลยว่าอาจจะเป๋นเนื้อคู่แต๊ หรือบ่แต๊ ฝนบ่ฮู้นะเจ้า เพราะว่ามันบ่ได้เห็นอนาคตข้างหน้าเนาะ เห็นปัจจุบันนี่ หายใจ๋มีความสุข เฮ็ดจั่งใดชีวิตคู่หื้อมันอยู่รอด ชีวิตคู่หื้อมันอยู่ตวยกั๋นไปตลอด บ่ละกั๋น บ่ห่างกั๋น แค่นี้ฝนก็มีความสุขเจ้า ถามว่าเงินทองมีค่าบ่ มีค่า แต่ซื้อใจ๋ฝนบ่ได้ ฝนนี่ใจ๋ซื้อใจ๋ วัดด้วยใจ๋ มันจะไปกั๋นได้ ถ้าฮักกั๋นซื้อด้วยเงิน มันก็ไปตวยกั๋นบ่เมิน วันนึ่งก็ต้องละกั๋น ถามว่า บางคนจะถามว่า ความฮักมันกิ๋นบ่ได้ ใจ้ ความฮักมันกิ๋นบ่ได้ แต่ก๋านเอาใจ๋ใส่อะ มันอยู่ด้วยกั๋นได้เมิน ความฮักมันอยู่ตี้ใจ๋ แต่ถ้าคุณมีเงินแล้ว ซื้อความฮักมาด้วยตี้เงิน วันนึ่งก็ต้องผิดกั๋น ก็ต้องบ่มีความสุขเหมือนเดิม เฮาใจ๋ซื่อใจ๋ดีกว่า ด้วยตี้บ่มีหยัง ต่างคนต่างบ่มีหยังอยู่ด้วยกั๋น หาหยังมันภูมิใจ๋นะเจ้า ฝนเจื้ออยู่ว่า คนเฮามันจะจากกั๋นวันไหนบ่ฮู้เนาะ จะจ๊าจะเร็ว คันเตื้อก็คนอายุน้อยจากก่อน เตื้อก็คนอายุนักจากก่อน นี่บ่มีใผฮู้อนาคตเนาะ ฮู้อย่างเดียวว่าเฮามีลมหายใจ๋ เยียะจาใดหื้อชีวิตเฮามีความสุข เยียะไปเต๊อะ บ่ต้องเบียดเบียนคนอื่น บ่ต้องไปขี้จุ แล้วบ่ต้องไปเยียะสิ่งบ่ดีเนาะ เฮาเยียะสิ่งตี้ดี สู้ต่อไป รับรองชีวิตคู่กู้คนต้องมีความสุข มีคนถามมากมาย นี่คือคำตอบของฝนนะเจ้า บางคนบ่เข้าใจ๋ กึ๊ดว่าฝนนี่เลือกเอาจื้อเสียง เงินทอง สุมาเนี่ยเจ้า เปาะว่าเงินทองสู้ฝนบ่ได้ จื้อเสียงก็สู้ฝนบ่ได้นะเจ้า ฝนเลือกปี้สายัณห์ ปี้สายัณห์บ่มีหยัง มีแค่ตั๋วกับหัวใจ๋ แล้วก็กับสิ่งตี้เขามีคือใจ๋มหาศาลของเขาเลย ใจ๋ดี เป๋นคนตี้ใจ๋กว้าง มีเมตตา แล้วก็ฮักครอบครัวฝน แค่เนี้ยฝนก็มีค่าสำหรับความฮักตี้มหาศาลแล้วจ้ะ ภูมิใจ๋ ภูมิใจ๋ตี้เฮาเลือกคนนี้แล้วบ่เสียใจ๋ตี้ว่าป้อแม่ก็ฮัก แล้วก็เปิ้นก็ฮักป้อแม่ตวย แค่นี้ชีวิตคู่ก็มีความสุขนะเจ้า บางคนอาจจะบ่เข้าใจ๋ กึ๊ดว่าฝนนี่เข้ามาชีวิตอะ อยากสบาย อยากมีจื้อเสียง แล้วก็อาจจะพ้อคนตี้รวยกว่าฝนซี้เนาะ แต่ความจริงฝนบ่ได้เป๋นคนจาอั้นนะเจ้า แล้วก็ปี้สายัณห์ก็บ่ได้มีหยังนะเจ้า มีแค่ก๋ายแล้วก็ใจ๋มหาศาลของปี้สายัณห์แหละ ฝนจึงอยู่ได้ต่อกู้วันนี้ หื้อพิสูจน์ฮู้ว่าความฮักมันกิ๋นบ่ได้ แต่ความเอาใจ๋ใส่มันอยู่ตวยเฮาได้ตลอด มันบ่มีสิ่งใดตี้ว่าจะอยู่ตวยเฮาได้เมินหรอก แต่ตราบใดว่าเฮาเยียะดีตี้สุด วันนั้นแหละ เฮาจะบ่เสียใจ๋เลย ถ้ามันผิดพลาดชีวิตไปข้างหน้าอีก กู้คนต้องเคยมีครอบครัวเนาะ กู้คนก็ต้องเคยผิดพลาด แต่ก็จ้าง เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว แต่อย่าให้มีเกิดขึ้นต่อชีวิตของเฮาสองคนเริ่มใหม่นี่ก็ปอ แม่นก่อคนเฮา ความเจ้าชู้แม่ญิงผู้จายมันมีกู้คน แต่มันมีก็สิ่งตี้แก้ไขคือด้วยตั๋วเฮาก่อนนะเจ้า แต่อย่าไปโต้ษผู้จายฝ่ายเดียว แล้วอย่าโต้ษแม่ญิงฝ่ายเดียวนะเจ้า ถ้าเฮาปฏิบัติต่อกั๋นดีแล้ว สิ่งตี้มันผิดพลาดอะ อาจจะมีหน้อยลงนะเจ้า ฝนขอบคุณจะนักนะตี้ติดต๋ามแล้วก็คอมเมนต์มาดีๆ ให้พรมาตลอด ขอบคุณจะนักนะเจ้าตี้ให้เกียรติ แล้วก็ตี้บ่ละน้องฝนกับปี้สายัณห์ แล้วก็ทุกช่องตี้สองช่องเปิดติดต๋ามมา แล้วก็เข้าไปติดต๋ามคอมเมนต์ดีๆ ให้พร ให้พรใดกลับมาให้ฝนก็ขอให้ FC ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วก็ขอบคุณจะนักตี้บ่ละกั๋น อย่าละกั๋นเด้อ เข้ามาติดต๋ามแล้วให้ก๋ำลังใจ๋เจ๊อี้ไปตลอดนะเจ้า หวัดดีเจ้า